ครับ ผมอภิเชต สีตกลินนะครับรองประธานบริษัท Tata MOTORS ประเทศไทยนะครับ สำหรับงาน Bus and Truck นะครับในปีนี้นะฮะที่จะจัดในช่วงเดือนธันวาคม สิบห้า ถึง สิบเจ็ด นะครับทางบริษัทเนี่ยนะครับก็เตรียมเปิดแผนกรถใหญ่ขึ้นมานะครับก็คือ Bus and Truck นะครับบริษัท Tata MOTORS ประเทศไทยเนี่ยดำเนินการในประเทศไทยมา สี่ ปีแล้วนะครับปัจจุบันเราก็มีโรงงานประกอบและก็ประกอบรถปิกอัพอยู่นะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะเปิดตัวอีกแผนกหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากคือ Bus and Truck ซึ่งทาง Tata เนี่ยมียอดขายรถบัสเนี่ยเป็นอันดับสองของโลกนะครับแล้วก็รถ truck เป็นอันดับสี่ของโลกนะครับข้างหลังผมนี่ก็คือรถรุ่น Tata เดวูนะครับโนวุสนะครับซึ่งเราจะเอามาโชว์เนี่ยมีทั้งรถที่เป็นเครื่องยนต์ ซี เอ็น จี สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าอันนี้มาจากประเทศเกาหลีนะครับเป็นเครื่องยนต์ลูซานจากประเทศเกาหลีนะครับ ในงานนี้เรายังจะนำรถบัสนะครับเอ่อ แอล พี สองห้าศูนย์ มาแสดงในประเทศไทยนะครับเป็นครั้งแรกซึ่งรถบัสเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะเอ่อทำตลาดในประเทศไทย นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นรถบัสสำเร็จรูปเข้ามาโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ท้ายสุดนะฮะเราก็ยังมีรถกระบะ Tata ซีนอนแม็กแคปนะครับซึ่งเราเพิ่งเริ่มประกอบในประเทศไทยเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้เองนะครับก็หวังว่าคงจะมาชมที่บูธ Tata นะครับแล้วก็ได้เห็นว่า Tata เองเนี่ยขยายในด้านการพาณิชย์และก็รถโดยสารอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากครับ
ครับโอเคครับ